สวัสดีค่ะ วันนี้เน็ตก็กำลังจะออกไปซื้อของให้เพื่อนนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆเมืองด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยวันนี้จะเจออะไร ทางเดินนะมันจะแบบเดินหวาดเสียวนิดนึง เพื่อนๆเห็นอะไรไหม จมไปแล้วนะ <laughs> น่าสงสารไหมจักรยานที่ฮอกไกโดเดี๋ยว เดินนี่ก็ต้องระวัง อันนี้เป็นหิมะนะ แล้วก็ดู ข้างๆมันจะเป็นทางแบบเนี้ย คือแบบมันละลายแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วตอนกลางคืนนะคะ ช่วงที่เราหลับแล้วจะมีรถไถมาไถ มาตักหิมะออก แล้วก็กวาดไปไว้ข้างๆ หรือบางทีก็ไปที่อื่น นะ เวลาเดินก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ เน็ตก็จะระวังด้วยค่ะ <laughs> นี่เน็ตก็วันวันนี้เน็ตจะใช้การเดินทางโดยการขึ้นรถไฟ รางนะคะ นี่เป็นท่ารถไฟ อันนี้คือหินที่เขาแบบเอาไว้ให้เราแกะโรย ตรงข้างล่างแบบจะได้ไม่ลื่น มีทางนี้เป็นชานชาลานะคะ เวลาขึ้นรถไฟอ่ะบางที่มันก็จะมีบอร์ดแบบนี้ให้เราเห็น นี่เป็นจอ จะได้ดูว่าเออรถไฟมาอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ เพื่อนๆที่แบบจะมาเที่ยวที่ฮอกไกโดนะคะ ก็สามารถมาดูได้นะ ฝั่งที่เราจะไปนะคะ มันก็จะเป็น สี สีส้ม ฝั่งที่ตรงข้ามเราจะเป็นสีนี้นะคะ ตอนนี้ เน็ตอยู่ที่สถานีนี้ เน็ตต้องรอคันนี้มา ก็รอต่อไปค่ะ คือปกติแล้วอะอย่างเนี้ย เขาจะเดินทางเขาก็จะต้องดูกันอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าอ่ะหกโมงสิบเจ็ดนาทีหกโมงสามสิบห้า หกโมงห้าสิบ เจ็ดโมงสามนาที เจ็ดโมงสิบสองนาที เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ถ้าวันปกตินะ แต่วันเสาร์อาทิตย์มันก็จะหกโมงสิบเจ็ด หกโมงสามสิบห้า หกโมงห้าสาม ถ้าวันอาทิตย์หรือวันหยุดก็หกโมงสิบเจ็ด หกโมงสามสิบเจ็ด หกโมงห้าสาม อย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเป็นช่วงหิมะมาอย่างเงี้ย มันก็จะต้องแบบมีการประกาศว่าเออ มันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้แนทก็อยู่ที่สถานีสุสุกิโนะนะคะ เป็นใจกลางเมืองของฮอกไกโดนะ แล้วก็ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกับป้ายนี้นะคะ อืม ตึกนิก้านะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของวิสกี้นะคะ ซันทอรี่นะคะ บริษัทซันทอรี่ คือแนทชื่อสุนทรีใช่ไหม คนญี่ปุ่นอ่ะชอบเรียกชื่อแนทเป็นซันทอรี่ตลอดเลยอ่ะ เพราะว่า <laughs> เนื่องจากเขารู้จักอันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแนทขออนุญาตเข้าไปซื้อเครื่องสำอางให้เพื่อนก่อนนะคะ ซึ่งสถานที่ที่แนทจะซื้อก็คือตึกนี้นั่นเอง เรียกว่าลาฟิล่านะคะ ลาฟิล่าแมว ใครทาสแมวเชิญเลยนะ เยอะมาก อือหือ นี่เรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยหน้าประตูชัดๆ น่ารัก น่ารักมากเลย ของแมวแมว โอเค ร้านนี้นะที่แนทจะเข้ามาซื้อร้าน อินซูแอนทูลูเป <laughs> อ่านตามชื่อภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราขออนุญาตเข้าไปดูก่อนนะ ได้แล้วค่ะ จะไปต่อใครมาฮอกไกโดนะคะ อย่าลืมซื้อรองเท้าบูทมาด้วยนะ ถ้าเวลาซื้อก็ซื้อที่มันแบบมีรอยแบบนี้เยอะๆนะ มันจะได้ไม่ลื่นนะคะมีเซลล์ด้วยนะ ราคาไม่แพง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนก็มีค่ะ นี่ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยน อืม สวยดี น่ารัก จะลงไปข้างล่างค่ะ มีร้านกับข้าว มีสตาร์บัคข้างในด้วยนะ โอโกโนมิยากิค่ะ ฮิโรชิมา สไตล์ โหยอยู่ฮอกไกโดก็ได้กินแบบ ฮิโรชิมาด้วยนะคะ อุ้ยน่ากินจังเลย แต่ตอนนี้คือไม่มีตังค์อ่ะ เดี๋ยว กดตังค์ก่อนค่ะ ไม่มีตังค์เชื่อไหม ออกบ้านไม่มีตังค์สักบาท ดีนะพกบัตรมาตอนจ่ายค่ารถ เดี๋ยวขอกดตังค์ก่อน กดตังค์มาแล้วค่ะ เชื่อไหมทุกคน คนบ้าอะไรออกบ้านไม่มีตังค์ <laughs> คือว่า ปกติไม่ค่อยได้ใช้เงิน ใช้แต่บัตรเครดิต แล้วก็หรือไม่ก็ Apple Pay ใช่ไหม แต่ว่าบางทีอ่ะที่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ค่อยรับบัตรเครดิตเยอะนะ เพราะว่าจะเป็นเพราะว่าบัตรเครดิตอ่ะ มันจะมีค่าบริการใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ร้านค้าเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รับบัตรเครดิตก็เยอะนะคะ ฉะนั้นเน็ตก็เลยต้องไปกดเงินสดมา เดี๋ยวไปต่อ <laughs> ตอนนี้เน็ตเข้ามาที่ตรงทางเดินข้างในใต้ดินละ โพทาวนะคะ ชุดจบการศึกษานะของญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะคะ Coming of Age Ceremony อ๋อ ชุดไอ้นี่ เอ่อ ที่ว่าอายุครบ ยี่สิบ ปีอะ เป็นผู้ใหญ่ ใครอยาก ใครผมน้อยมาทำวิกก็ได้นะ เนี่ยแฟนแนทบอกว่าจะทำวิกให้แนทผมแนทร่วงทุกวันเลย ตอนนี้คนเริ่มโล่งแล้วค่ะ ดีใจมากเลย เมื่อกี้ตอนที่แนทก่อนจะถ่ายแนทก็ เห็นคนเยอะมากแนทตกใจเลยนะไม่อยากจะเดินแล้ว <laughs> นะ มี น่ารักดีอ่ะ พันหกร้อยยี่สิบ เยน มีหลายแบบ เป๋า กุ๊กกิ๊กน่ารัก ไทเน็กไทนะคะ เสื้อผ้า โอ้ ต้องไปปลุกอารมณ์ <laughs> ชุดนอนน่ารักนะคะ มีไซส์คน อ้วนด้วย ไซส์ใหญ่ แล้วก็เครื่องสำอางฮาบะ อืม ร้านนั้นคึกคักมากเลยค่ะ เปิดใหม่นะคะ เพิ่งมาเปิดมาไม่นานนี้เอง เมื่อก่อนเดินมาไม่เคยเจอ ต้อนรับปีหมู มีโดนัทปีหมูด้วย ก็ร้านราเมง ร้านนี้ไม่ค่อยอร่อยไม่แนะนำ <laughs> เรามาถึงจุดตรงกลางระหว่างโอโดริกับซูซูกิโนะแล้วนะคะ ก็ แนทอะก็จะขอขึ้นไปข้างบน เพราะว่าแนทจะไปซื้อของต่อนะ ตอนนี้กำลังจะไปข้างบนนะคะ โอ้ย เจอของกิน ขึ้นมาปุ๊บก็เจอเวกัสเวกัสนะคะ คือปาจิงโกะนะคะ คนเยอะใช่ไหมล่ะ ร้านนี้เพิ่งมาเปิดใหม่ไม่นานนะคะ เป็นร้านทาโกยากิค่ะ ร้านนี้คนเยอะมากค่ะ น่าจะเปิดไม่เกินสองปีมานี้แหละ ทาโกยากิอร่อยหรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทานุกิโกจินะคะ แต่ว่านัดเดินมาเรื่อยๆไม่ได้ถ่าย <laughs> เพราะว่าคนเยอะมาก ขอถ่ายข้างหลังให้ดู ร้านเต็มไปหมดเลย นะ แล้วก็อันนี้ร้านโอมิยาเกะก็คือร้านขายของฝากนั่นเองนะคะ ตรงประมาณช่วง ทานุกิโกจิประมาณห้าหกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีคนเดินมาถึง ส่วนใหญ่จะหยุดกันอยู่ที่ประมาณ สามสี่ ตอนนี้ก็แวะร้าน drugstore อีกแล้วนะคะ ซาซูโดรักคือซัปโปโรดักนั่นเองนะคะ ไปทางนู้นดีกว่า ว่าแนทกำลังตามหาเครื่องสำอางนะคะ นี่ของทานที่ฮอกไกโด ช่วงนี้หน้าสตรอเบอรี่โอ้โห น่ากินเนาะ น่าไปกินเล่นคนเดียว สามร้อยเอง <laughs> ก็พวกบวยนะคะ พวกบวยนี่ก็ขึ้นชื่อนะ แล้วก็เมลอนค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ ไม่ใช่เมลอนแท้ๆ ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็พวกเซมเบ้นะคะ ก็พวก มาม่าค่ะ ก็ขนม เอ่อ candy ค่ะ ต้องตัก กำลังจะหา นี่ก็ไปช้อปปิ้งให้ลูกค้ามาด้วยแล้วก็ของตัวเองค่ะ ช้อปปิ้งกับข้าวที่หนักไม่ได้หนักอะไรเลยนะ หนักเหล้าบ๊วย ดูดิ โคตรหนักอะสองลิตรอะค่ะ แล้วก็ซื้อกาแฟมานะ ประมาณสามร้อยแปดสิบกว่าเยน แบบลดน้ำตาล หกสิบเปอร์เซ็นต์ หวังว่าคงจะช่วยให้ผอมได้ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องสำอางของลูกค้าของคนเขาฝาก แล้วก็อันนี้ชิโรยดาชิ เอาไว้ใส่ทามาโกยากินะคะ มีพองพอนสึเอาไว้กินกับพวกเอ่อนาเบะอะค่ะ แล้วก็หอยนางรม คนญี่ปุ่นจะกินกับหอยนางรม รื้อก่อน อาทิตย์นี้นะซื้อไม่กี่อย่าง เพราะว่ามันมี อาทิตย์ที่แล้วซื้อไปเยอะแล้ว นี่ก็โมยาชิ ยี่สิบแปด เยน อันนี้ก็ ห้าสิบ กว่าเยนอะ ส่วนกุ้ง กุ้งแช่แข็งนะคะ กุ้งแช่แข็งนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม สาม สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เยน เป็นของที่ไหนนะ เอคุอาโดรุ เอคุอาโดรุ ค่ะ แล้วก็กิมจิ กิมจิ เวลาซื้อของก็อย่าลืมดูวันที่หมดอายุด้วยนะ แล้วก็ <laughs> สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากๆอ่ะ ดูดิ ใหญ่กว่าฝาขวดอีกอะ ใหญ่มากอะค่ะ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งเลย ลูกใหญ่มาก เจ็ดร้อยกว่าเยนนะคะ อันนี้นะ แล้วก็อันนี้เนื้อแกะ กะว่าเดี๋ยวจะมาผัดกับ ผัดไอผัดกุ้ยช่าย ผักกุ้ยช่ายกับอันนี้ค่ะ ถั่วงอก อันนี้ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยสี่สิบ กว่าเยน แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆไอเอ่ออันนี้มันก็คืออายิโนโมโตะแต่มันเป็นผงแบบผงซุปอะค่ะ คือเน็ตเคยจะใช้ผงซุปของไทยอะคานออะแต่แฟนเน็ตไม่ชอบอะค่ะเน็ตก็เลยต้องใช้ผงซุปญี่ปุ่น นะ คืออย่าง อย่าว่าแฟนเลยคือเขาอะญี่ปุ่นสุดๆไงเขาไม่เขาไม่เคยไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยอะนะ แล้วก็อันนี้เป็นสเต็กสเต็กเนื้อวัว ห้าร้อยเก้าสิบห้าเยนซื้อแบบลดราคามาอีกแล้ว <laughs> นะ ชอบของลดเหลือเกิน แล้วก็อันนี้เป็นของดองผักดองเป็น แตงกวาดองนะคะ อืม ก็ผักกาดที่วันนี้นะจะทำนาเมะนี่เองกับหมูสามชั้นที่เหลือ ก็ประมาณนี้อ่ะรกเลยเนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็พวกเครื่องสำอาง จะเปิดเครื่องสำอางให้ดู มาเปิดถุงดูละกันว่าซื้ออะไรมาบ้างนะ <laughs> รองเท้าไม่ใส่ อันนี้ อันนี้ซื้อไปฝากเขานะ อันละประมาณร้อยเยนนะคะ เป็น มันเป็นเยลลี่ที่มีรสชาติของผลไม้จริงๆเลยนะ อันละร้อยเยน ซื้อมาอย่างละห้าห่อ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ส่วนตัวนะ เน็ตขอรีวิวของส่วนตัวก่อน อันนี้เป็น Perfect Whip นะ ที่เมืองไทยไม่รู้มีขายหรือเปล่า เน็ตก็จะลองใช้ดูมันถูกด้วยแหละ ประมาณห้าเอ่อรวม tax แล้วน่าจะหกร้อยกว่าเยนนะคะ อืมหกร้อยกว่า มันขายอยู่ในร้านดองกี้นะคะ แต่นี้ใช้เองก็ไม่เป็นไรหรอก อืม แล้วก็นี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใช้ดูเป็นมาร์กหน้าแบบเป็นโซดาหรือเป็น bubble pack เขาเขียนว่า Black Sheet Bubble Pack ของ Pure Smile นะคะ นี่มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะลองใช้ดูค่ะ นัทเป็นคนชอบมาร์กหน้านะคะ เวลามาร์กแล้วหน้ามันจะเด้งๆอะเนาะ แล้วก็ เอออันนี้คือขาดไม่ได้เลยนี่ใช้ประจำเลยอะคือนัทไม่ยอมเปลี่ยนยี่ห้อเพราะว่าใช้อันนี้แล้วดีอะนัทเป็นคนปากแห้งมากเลยอะแป๊บเดียวก็ลอกค่ะ เพราะฉะนั้นนัทจะต้องพก อ่ะ <laughs> กลับหัวกลับมา พกลิปมันตลอดเวลา แล้วลิปมันที่เน็ตใช้ก็คือของ ดี เอช ซี ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปซื้อในเว็บไซต์หรือว่าซื้อตามทั่วไปก็จะประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเยน แต่เน็ตไปซื้อที่ดองกี้วันนี้สามร้อยเยนเองค่ะ ถ้ารวม tax ก็ สามร้อย กว่า แต่ไปเจอที่ดองกี้ สามร้อย เยนเน็ตเอาเลยค่ะ <laughs> เอาก่อนเลย สามร้อย เยน และเน็ตเท่าที่เน็ตเดินหลายร้านนะ เน็ตพบว่าดองกี้ถูกสุดแล้วสำหรับลิปอันนี้นะ ไปร้านไหนบ้าง ก็มาซึโมโตะ ซัปโปโรดรัก แล้วก็มีไดโคคุ แล้วก็มีเอ่อที่ไหนกัน อินแอนทูริเป อินแอนทูริเปก็ก็เป็น tax free นะคะ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็เฉพาะเฉพาะของเน็ตก็ซื้อแค่นี้จริงๆเน็ตก็ชอบซื้ออยู่แล้วอะแต่ว่าเน็ตไม่ได้แบบว่า คือเน็ตอยู่ที่นี่ไงเน็ตก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้ออะไรให้มันเยอะแยะทีเดียวขนาดนั้นนะ นี่ของซัปโปโรดรัก อันนี้คือเน็ตซื้อให้ลูกค้านะ ของเขาก็จะซื้อแป้งกับแป้งกับครีมเอ่อรองพื้นนะคะ ซึ่งเน็ตก็คิดว่ามันใช้ดี เพราะเน็ตเคยใช้บ่อย เมื่อก่อนอย่างที่บอกเน็ตเคยทำงานอยู่ร้านดิวตี้ฟรี ในร้านดิวตี้ฟรีนะคะ มันก็จะมีพวกเครื่องสำอางพวกนี้มาขาย เน็ตก็ลองบ่อย <laughs> เพราะไม่งั้นเราก็ไม่รู้จะบอกลูกค้ายังไงใช่ไหมล่ะ แล้วก็อันนี้คนไทยฮิตมากเลย เน็ตก็ซื้อกลับไปขายที่บ้านหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ไม่เคยขายออกเลยค่ะ คุณแม่ไปใช้หมดเลย ตอนนั้นครั้งที่แล้วเน็ตเอาไปขายประมาณสักสามเอ่อประมาณห้าสิบกว่าหลอดอะแม่เน็ตใช้หมดเลยนะคะ <laughs> เพราะมันดีมั้งเน็ตก็ไม่รู้นะ แต่ว่าความรู้สึกเน็ตก็ก็โอเค ก็คือมันใช้นิดเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ สามพันแปดร้อย เยนนะคะ รวม tax ก็ สี่พัน กว่าเยนนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยสี่ เยน อืม อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงคลิปนี้เน็ตก็ขอจบเท่านี้ละกัน ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ มีคอมเมนต์ มีอะไรก็สามารถถามไถ่กันเข้ามาได้ แล้วเน็ตก็จะพยายามตอบนะ ถ้าเน็ตทำอะไรได้ก็จะสามารถ เอ่อ ก็จะแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่ บ๊ายบาย